ลองมาทางเสียงดูนะฮะสัญญาณไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าน่าจะกินเน็ตน้อยลงนะครับสำหรับท่านที่ติดตามอยู่ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยก่อนเลยนะครับว่าที่ไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวันเนี่ยนะฮะ ก็ ขออนุญาตลาพักผ่อนนะครับแต่ต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าหรือไม่ได้แจ้งนะครับจู่ๆก็หายไปเฉยๆเนี่ยนะ ขอเวลาพักผ่อนนิดหนึ่งนะฮะ ก็วันสองวันไม่น่าจะเกินนี้ก็คงจะกลับไปเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้พอดีได้โปรแกรมใหม่ทาง Facebook มานะฮะ ก็เลยลองไลฟ์สดเป็นการไลฟ์เสียง ซึ่งผมเองก็จะได้ใช้เน็ตน้อยๆลงนะฮะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเองนะฮะวันนี้อาจจะไม่เห็นหน้าเห็นตาก็คงไม่เป็นไร ฟังเสียงก็น่าจะคุ้นเคยเนี่ยนะฮะ ก็ใช้โอกาสนี้ ฟังเสียงทักทายกันเหมือนเช่นเคยก็แล้วกันนะครับ ถึงจะไม่เห็นหน้าเห็นตาแต่ถือว่าเป็นการทดลองถ่ายทอดสดเสียงเป็นการไลฟ์สดเสียงเนี่ยนะฮะ คนฟังก็ใช้เน็ตน้อยนะครับไม่จำเป็นต้องเห็นภาพแล้วก็ใช้เน็ตน้อยๆก็ประหยัดดีเหมือนกัน ลำดวนก็อยู่บ้านนะครับผมก็ลามาพักผ่อน สองสาม วันก็คงจะกลับไปหาลำดวนด้วยนะฮะ วันนี้ก็เลย ใช้โอกาสนี้ สวัสดีทักทายกันนะฮะ เนี่ยอย่างตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนก็เหมือนจะไม่ค่อยสบายอยู่เหมือนกัน เหมือนจะเป็นไข้อยู่นะฮะ เนี่ยหลายท่าน ทักทายเข้ามานะฮะ ก็ไม่ค่อยได้อ่านข่าวเท่าไหร่นะครับคงจะมีบางเรื่องซึ่งเป็น Talk of the Town กันวันนี้ถือโอกาสแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะฮะ น่าจะเป็นประโยชน์ดีเหมือนกัน แล้วก็ใช้โอกาสนี้เหมือนตอบคำถามด้วยนะฮะท่านที่ติดตามถ่ายทอดสดไลฟ์เสียงสดอยู่ในขณะนี้ ก็ทักทายเข้ามาผ่านหน้า Facebook นะฮะ ผมก็จะเห็นข้อความของท่านอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ต้องห่วง นะครับเอากันว่าอย่างนั้นนะฮะสบายๆคุยกัน นี่ฮะ ก็อย่างที่ย้ำนะครับหลายท่านที่เพิ่งเปิดมานะฮะ ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดเสียงนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นลูกเล่นใหม่ของทาง Facebook ที่ เอามาทดลองให้ใช้ดูนะฮะ ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จขนาดไหนเพราะว่าปกติก็เห็นหน้าและได้ยินเสียง แต่รูปแบบของเสียงความจริงเนี่ยถ่ายทอดเฉพาะเสียง ก็จะมีเสน่ห์ของเขาอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราทดสอบกันอย่างนี้นะฮะฟังเสียงไปเพลินๆ ไม่ต้องเห็นหน้ากันสักวันสองวันก็คงจะกลับไปเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิม แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหายเราเนี่ยค่าเสียงเหมือนเป็นหวัดใช่ฮะเหมือนจะเป็นหวัดจริงๆนะฮะตอนนี้แล้วก็ดูเหมือนจะลืมตาไม่ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถ่ายทอดเห็นหน้าเนี่ย ก็คงจะไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับตาจะลืมตาไม่ขึ้นนะฮะ นี่ นะครับ โอ้ขอบพระคุณมากเลยนะฮะเข้ามาเยอะเลยนะครับเข้ามาเยอะเลยนี่เป็นการถ่ายทอดสดเสียงครั้งแรกของผมนะฮะ โอ้เข้ามาทั้งรูปหัวใจทั้งรูปกดไลค์นะครับ นี่ฮะ แลกเปลี่ยนกันดีกว่านะฮะถ้าถ่ายทอดสดเสียงกันแบบนี้ วันนี้เรื่องใหญ่ก็จะเห็นจะเป็นเรื่องของกรณีคนร้ายเป็นกลุ่มวัยรุ่นสังหารน้องปอน นักศึกษาศิลปากรปีสี่วิทยาเขตเพชรบุรีคงจำได้นะฮะ ถูกไขควงแทงเข้าที่ศีรษะ แล้วพอด้ามไขควงหลุดออกมาก็ปรากฏว่าคนร้ายกระทืบเข้าซ้ำเข้าที่ศีรษะจนกระทั่งไขควงตัวไขควงเนี่ยมันมิดเข้าไปที่ศีรษะเลยเนี่ยนะฮะ วันนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากที่เมื่อ ไม่กี่วันก่อนเคยบอกเอาไว้ตอนเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ตกลงพลตำรวจเอกศิวรารังสีพามนกุลเนี่ยก็สั่งการนะครับว่าให้โอนคดี จากโรงพักชะอำนะครับสถานีตำรวจภูธรชะอำ มาที่กองปราบปรามให้เป็นผู้ดำเนินการทำคดีนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ประเด็นสำคัญจะอยู่ตรงที่ว่าโอนคดีมา ประเด็นที่สองก็คือว่าตำรวจกองปราบก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม และประเด็นที่สามซึ่งสำคัญมากก็คือว่า จะมีการสอบปากคำใหม่ทั้งหมดด้วยเนี่ยนะฮะ โดยเอาคำให้การเดิมที่เคยให้การเอาไว้กับตำรวจที่ชะอำเนี่ย เอามาสอบปากคำใหม่นะฮะ และก็ปรากฏว่า วันนี้ที่เป็นจุดไฮไลท์เรียกว่าพีคกันจริงๆก็คือประการแรกนะฮะ คนที่เป็นมือไขควงที่แทงน้องปอนอายุ ยี่สิบสี่ ปีนักศึกษาศิลปากรปีสี่จนเสียชีวิต ตอนแรกเนี่ย สองสามวันนะครับดูเหมือนจะมีข่าวว่าต่างฝ่ายต่างจะปฏิเสธนะฮะเหมือนเกี่ยงกันนะครับว่าใครเป็นคนแทงแน่ แต่วันนี้ ยืนยันแล้วนะครับว่า เป็นกรณีของนายไบรท์นะฮะ ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลที่ปรากฏออกมาตั้งแต่เป็นข่าวครั้งแรก ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นโน่นนะฮะ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ น้องปอนถูกแทงคืนวันนั้นตีหนึ่งครึ่ง แล้วอาการโคม่า เพราะไขควงเนี่ยมันเข้าไปที่แกนสมอง สุดท้ายไปโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลห้าวันก่อนจะเสียชีวิต คงจะจำกันได้นะฮะ ประเด็นสำคัญอย่างที่บอกไปนะครับว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะมีการ บอกกันในทำนองว่า จะไม่มีใครรับนะครับว่าใครเป็นคนแทง เหมือนกับ จะเป็นทางรอดของคดีนี้ ของผู้ที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายวันนี้ นายไบรท์เชื่อว่าจะเป็นนายไบรท์นะครับถึงแม้ตำรวจจะไม่ยืนยันชื่อก็ตามที แต่แหล่งข่าวก็ยืนยันตรงกันนะครับว่าน่าจะเป็นนายไบรท์ที่ว่านี้ ผู้ต้องหาที่สองนะครับ เป็นคนที่ รับสารภาพแล้วกับตำรวจกองปราบวันนี้นะครับว่าเป็นมือแทงไขควง โดยอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว ด้วยเหตุว่าผู้เสียหายเนี่ยก็คือผู้ตายปอนเนี่ยตัวใหญ่กว่า เดี๋ยวจะมาว่ากันนะฮะ อยากจะให้ อยากจะให้ท่านแลกเปลี่ยนกับผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากผมเห็นข้อความทุกข้อความเลยนะฮะผมเห็นข้อความทุกข้อความเลย อย่างที่บอกนะฮะ เพราะวันนี้นายไบรท์เป็นคนเดียวที่ศาลไม่ให้ประกันตัว แล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะครับว่าเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์บวกกับผู้ต้องหารายนี้ก็รับสารภาพแล้ว ก็เป็นอันยืนยันนะครับว่านายเดชาธรหรือนายไบรท์ผู้ต้องหาที่สอง ซึ่งวันนี้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์จำนวน เจ็ดแสน บาทขอปล่อยตัวชั่วคราว หลังจากที่ตำรวจกองปราบนำตัวไปฝากขังกับศาลอาญา ซึ่งก็ปรากฏว่าศาลอาญาพิเคราะห์แล้วเห็นว่า พฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย โดยผู้ต้องหารายนี้บุกเข้าไปในเคหสถาน และใช้อาวุธทำร้ายผู้ตาย อีกทั้งในชั้นสอบสวน ผู้ต้องหารายนี้รับว่าเป็นคนใช้อาวุธแทงทำร้ายผู้ตายจนถึงแก่ความตาย ในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ยกคำร้องขอประกันตัวนะครับพูดง่ายๆส่วนผู้ต้องหาอื่นอีกสิบสี่คนนะครับ ญาติได้ยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์ขอหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว ศาลอาญาพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ผู้ต้องหาทั้งสิบสี่คนยกเว้นในไบรท์เนี่ยนะฮะ ประกันตัวไปโดยตีราคาประกันคนละ เจ็ดแสน บาท พร้อมกำหนดเงื่อนไขก็คือห้ามไปข่มขู่พยาน และห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดี ส่วนผู้ต้องหาคนที่สิบหกนะครับยังเป็นเยาวชนนะครับอายุไม่ถึงสิบแปดปี เพราะฉะนั้นสิบห้าคน มาฝากขังที่ศาลอาญา ไม่ให้ประกันตัวหนึ่งให้ประกันตัวสิบสี่ อีกหนึ่งคนนะครับส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง นี่คือความคืบหน้าซึ่งน่าจะเป็นจุดสนใจเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะ ขณะที่อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องการป้องกันตัวโดยอ้างว่าผู้ตายเนี่ยตัวใหญ่กว่า <coughs> ขอไปนะฮะดื่มน้ำนิดนึงนะครับ เสียงได้ไหมฮะ ลองทดสอบดูนะฮะ คือถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับ นาย ไบรท์ กับคณะ ซึ่ง ให้การภาคเศษถูกไหมฮะแต่นายไบรท์ได้รับสารภาพว่าเป็นมือแทงอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะ จะอ้างว่าป้องกันตัวเพราะผู้เสียหายคือน้องปอนเนี่ยตัวใหญ่กว่า ต้องไม่ลืมนะครับว่าพยานซึ่งเป็นเพื่อนของน้องปอน ให้การกับเจ้าหน้าที่ ว่าหรือให้ข่าวเป็นการรับทราบกันโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะว่า น้องปอนเนี่ย เป็นคนเดียวที่ยังหลับอยู่นะฮะ ในขณะที่คนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยมาเคาะประตูเรียก มีคนหนึ่งไปเปิดประตู คนร้ายก็ถามหา อ่าออฟอ้าวเรียกง่ายๆอย่างนั้นกันละกันนะฮะปรากฏว่าในนี้ก็บอกว่าออฟไม่อยู่ ออฟก็ไม่อยู่จริงๆเนี่ยนะฮะในวันนั้น วันนั้นเนี่ยอยู่กันห้าคนในหอพักแห่งนี้ห้องหมายเลขสิบสามที่หอพักแห่งนี้ที่ที่ชะอำเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าคนร้าย พูดว่ามึงเพื่อนกันใช่ไหม แล้วก็กรูกันเข้ามา แล้วก็ทำร้าย มีที่วิ่งหลบหนีไปได้เนี่ยสองคน อีกสามคนเนี่ยนะฮะ บาดเจ็บซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องปอนที่เสียชีวิตในอีกห้าวันต่อมาอย่างที่ทราบกัน และเหตุการณ์สำคัญก็คือว่า หนึ่ง น้องปอนเนี่ยเพื่อนยืนยันนะครับว่าเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ลุกขึ้นมาเพราะว่ายังนอนอยู่นะฮะ เหมือนกับไม่รู้ตัวได้ซ้ำไปว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ถูกทำร้ายจนกระทั่งอาการโคม่า แล้วก็ไม่ได้รู้สึกตัวอีกเลยเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ ข้อต่อมาที่น่าสนใจก็คือว่า ปอนผู้ตายเนี่ยมีบาดแผลแทงด้วยไขควงที่หลัง อีกสี่แผล อันนี้ ก็เป็นข้อมูลจากทางป้าและแม่ของน้องปอนถูกไหมฮะ รวมถึงไขควงเนี่ยมันก็แทงเข้าทางด้านหลังตรงท้ายทอย แล้วก็ทะลุเข้าไปที่แกนสมอง คำถามก็คือ น่าจะเป็นประเด็นเรื่องที่เขายังไม่ทันลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ช่วยได้ซ้ำไป แล้วก็ไปแทงข้างหลังเขาเนี่ยนะฮะพูดง่ายๆอย่างนั้น แล้วจะมาอ้างเหตุว่าตัวใหญ่ แล้วป้องกันตัวได้อย่างไร อันนี้อันนี้น่าคิดแล้วก็น่าสนใจนะฮะ ก็ลองแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ปอนเนี่ยก็เสียชีวิตไปอย่างที่ไม่ควรจะเสียชีวิตนะครับเพราะว่าเรียนปีสี่อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะฮะ นี่คือประเด็นล่าสุดซึ่งศาลไม่ให้ประกันตัวในไบรท์ เดชาธรคนเดียวนะฮะ ให้เหตุผลว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ และก็รับสารภาพแล้ว ที่เหลือซึ่งร่วมกันเนี่ยให้การประกันตัว ทีนี้ ประเด็นต่อมาอื่นๆคนอื่นๆจะโดนข้อหาอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้ก็คงมีเสียงเรียกร้องนะครับว่า น่าจะโดนข้อหาอ้างยี่สร้างโจรอ่าซ่องโจรด้วย ล่าสุด มีนะครับข้อหาอ้างยี่สร้างโจรซ่องโจร หลังจากคดีมาอยู่ในมือของตำรวจกองปราบ อย่างที่บอกนะฮะก่อนจากพิธีศาลวันนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงเช้า เจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักชะอำก็นำสำนวนการสอบสวนคดีกรณีสังหารน้องปอนอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ พร้อมผู้ต้องหาทั้งหมด สิบหก คนด้วยกัน แยกเป็นชาย สิบสี่ กับหญิง สอง คน เดินทางด้วยรถตู้สองคันมามอบให้กับตำรวจกองปราบปราม มีผู้การกองปราบนะครับพลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พวกกับคณะ มารับตัว แล้วก็สั่งการให้ตำรวจคอมมานโดตรวจค้นกระเป๋าของผู้ต้องหาทั้งหมดที่พกมาด้วยก่อนจะแยกกันประกบผู้ต้องหาทั้งหมดพาขึ้นไปยังห้องประชุม ที่จัดเตรียมมาไว้สำหรับการสอบสวน ก็แยกสอบแล้วฮะ มันจะได้รู้ว่ามีพิรุธตรงไหนอย่างไรนะครับ ผมขอดื่มน้ำนิดนึงนะฮะ คงได้ยินเสียงเลยนะฮะว่าเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่ในขณะนี้นะครับ ทดลองไลฟ์เสียงดูนะฮะไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ลองดูกันแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวต่อกันนะฮะ ก็การมอบตัวของผู้ต้องหาซึ่งนำมาส่งมอบให้กับตำรวจกองปราบในวันนี้เนี่ยนะฮะ กลุ่มญาติของผู้ต้องหากับทนายความก็ร่วมเดินทางมาด้วย ก็เตรียมหลักทรัพย์กันมาเพื่อจะขอยื่นประกันตัวต่อพนักงานสอบสวนด้วย ต่อมานะครับรองผู้การกองปราบพันตำรวจเอกสุวัฒน์แสงนุ่มก็บอกนะครับว่าคดีนี้ ภายหลังการสอบสวนจะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ หลังได้สำนวนและผู้ต้องหาจากพนักงานสอบสวนชุดเดิมจากชะอำ ตำรวจกองปราบก็จะสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดทันที คาดว่าน่าจะเสร็จภายในวันนี้ ขณะที่ผู้การกองปราบพลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พ่วงบอกนะฮะว่า เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้อ่านคำให้การเดิมของผู้ต้องหาที่เคยให้การเอาไว้ กับตำรวจที่ชะอำ ก่อนจะสอบสวนเพิ่มเติม และเมื่อเสร็จสิ้นก็จะนำตัวไปฝากขังต่อศาลอาญาก็อย่างที่ทราบกันที่บอกไปตอนต้นเนี่ยนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้น พลตำรวจตรีสุทินบอกเนี่ยนะครับว่าจากการสอบสวนเนี่ยนะฮะ พบตรงนี้สำคัญนะครับ จากการสอบสวนพบว่า มีผู้เกี่ยวข้องอีกสามคน โดยหนึ่งในจำนวนนี้ เป็นหลานของนักการเมือง แต่ยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน เนื่องจากพฤติการพบว่าอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุ นอกจากนี้ยังได้สั่งการให้พันตำรวจเอกภูมินทร์ลงพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อลงไปรวบรวมและตรวจสอบในเชิงลึกเพิ่มเติมอีกด้วยเนี่ยนะฮะ นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่า ยังมีหลานนักการเมือง แต่ประเด็นก็คือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุ คงจำได้นะฮะว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวของน้องปอนบอกนะครับว่า ยังติดใจโดยเฉพาะในประเด็นว่าน่าจะยังมีผู้อยู่เบื้องหลัง ซึ่งยังไม่ได้ปรากฏว่าถูกจับกุมก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ขณะที่ในเวลาต่อมาพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพามนกุลก็มาร่วมฟังการสอบสวน แล้วก็บอกนะครับว่าตกลง พนักงานสอบสวนมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อผู้ต้องหากลุ่มนี้เพิ่มเติม ในคดีอั้งยี่ซ่องโจร นอกเหนือจากข้อหา ร่วมกันฆ่าโดยเจตนา จากการสอบสวนของตำรวจกองปราบตั้งแต่เช้า หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหารับสารภาพแล้ว ว่าเป็นผู้ใช้ไขควงแทงศีรษะของน้องปอน จากนี้ก็จะพิจารณาผลการสอบสวนและคำรับสารภาพ แล้วก็จะนำคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไป ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือก็แน่นอนครับตามขั้นตอนกระบวนการอย่างที่ทราบกันเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งนำไปฝากขังในที่สุด นี่คือประเด็นซึ่งผมเชื่อว่าก็ยังมีความสนใจนะฮะสุดท้าย ที่เกรงกันว่า กลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะสิบกว่าคนเนี่ย ถึงเวลาสิบกว่าคนจะไม่ยอมให้การว่าตกลงใครเป็นคนแทงอาจจะอ้างไม่รู้ไม่เห็นอะไรยังไงแล้วหวังจะหลุดคดี อย่างที่มีการพูดจากันออกมาก่อนหน้านี้ ก็คงไม่ใช่แล้วนะครับเพราะนายไบรท์ซึ่งเป็น ลูกของตำรวจระดับรองผู้กำกับคนหนึ่งที่จังหวัดทางภาคอีสาน ก็รับสารภาพแล้วอย่างที่บอกไป แล้วศาลก็ไม่ได้ให้ประกันตัวเนี่ยนะฮะ ข้อต่อมาก็คือก็มีข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรเข้าไปเพิ่มเติมแล้ว นะครับเดี๋ยวเราตามดูกันต่อนะฮะเรื่องนี้ ขอไปนะฮะหวัดฟึดฟัดฟึดฟัดเล็กน้อยนะครับ อ้าว เดี๋ยวอีก สามสี่ วันคงได้เห็นหน้าเห็นตากันนะฮะช่วงนี้ลืมตาไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองทดสอบการถ่ายทอดสดเสียง ก็เมื่อก่อน บางท่านบอกว่าผมจัดรายการบางทีก็ไม่ได้ดูหน้าจอนะฮะก็ใช้ฟังเสียงเอาแล้วก็ อาบน้ำแปรงฟันทานข้าวอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ลองสลับสับเปลี่ยนกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็จะมีเรื่องปิดท้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ปิดท้ายเรื่องนี้นะฮะเรื่องกรณีของนักศึกษาศิลปากรเนี่ย คือเจ้าของหอพักแห่งนี้ ที่เกิดเหตุนี่แหละ วันนี้ก็ไปร้องกับตำรวจนะครับว่ามีปิกอัพปริศนาไปขู่อาฆาตเพื่อนของน้องปอนว่าจะมาเอาคืน นี่ฮะ ก็เลยไม่มั่นใจในความปลอดภัยเพราะหอพักแห่งนี้ ก็ยังมีคนอื่นๆมาพักอยู่ เกรงจะก่อให้เกิดความเสียหายหรือจะเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆตำรวจเมื่อได้รับเรื่องเนี่ยนะฮะ ก็ บอกนะครับว่า จะได้ดำเนินการสั่งให้ชุดสืบสวนโรงพักชะอำเข้าไปยังจุดที่ได้รับแจ้ง และไปที่หอพักเพื่อเก็บภาพวงจรปิดเป็นหลักฐาน แล้วก็จะให้สายตรวจเพิ่มระยะเวลาในการตรวจให้เข้มข้นมากขึ้นเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะต้องไปดูนะครับว่า จุดที่มีการแจ้งกันว่ามีกลุ่มคนที่เข้ามาสอบถาม เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับรถ ที่เพื่อหาข้อมูล ไอ้ที่ขู่นั่นแหละพูดง่ายๆเนี่ยนะฮะ วงจรปิดมีไหมอะไรอย่างไร อันนี้เดี๋ยวเราตามดูกันนะฮะ <coughs> เนี่ยฮะ พอเป็นหวัดแล้วก็ลำบากนิดนึงนะครับ ฟืดฟัดฟืดฟัดหน่อยนะฮะ อ้าวลองทดสอบดูนะฮะ คุณยาย แม่มดเหรอฮะยายแม่มดเหรอฮะฮังการีหนาวมาก คุณปุ๊กกี้รักเหมือนเดิมรักษาสุขภาพขอบคุณนะครับ อ่าเราทักทายกันนะฮะ ไอด้วยใช่ครับไอด้วยนะฮะ อ้าว ทำไมไม่เห็นคนอ่านนะครับวันนี้ขออนุญาตนะฮะใช้เน็ตน้อยๆนะครับสัญญาณก็ไม่ค่อยเสถียรก็ลองใช้เน็ตน้อย และทดสอบระบบของ Facebook เขาดูด้วยนะฮะว่าเป็นการถ่ายทอดสดเสียง ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ถือว่านอนฟังเพลินๆขณะนี้ก็ เกือบเกือบจะห้าทุ่มแล้วใช่ไหมฮะมาดึกสักนิดหนึ่งแม่รออยู่อ๋อตรงนี้สำคัญ ตรงนี้ต้องพูด คือ ที่มาถ่ายทอดเสียงทั้งที่ความจริงตอนนี้ก็พักผ่อนอยู่แต่ว่าอากาศมันก็เปลี่ยนนะฮะ ก็เลยป่วยขึ้นมาอย่างนี้อย่างที่เห็นนี่แหละจริงๆเนี่ยเป็นเวลาช่วงที่ขออนุญาตพักผ่อนแต่ขออภัย ที่ไม่ได้บอกให้เป็นเรื่องเป็นราว เพราะฉะนั้นหลายท่านก็บอกเข้ามานะครับว่าคุณแม่รอคุณพ่อรอ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายตกค่ำนี่ก็มาตั้งรอว่ามาหรือยังอะไรยังไงเนี่ยนะ แล้วก็ปรากฏว่าหายหน้าหายตาไปหลายวัน ก็กราบขออภัยตรงนี้นะฮะกราบขออภัยตรงนี้ อีกสองสามวันนะครับคงได้กลับไปสม่ำเสมอกันเพิ่มมากขึ้นขอเวลาพักผ่อนเล็กน้อยนะฮะคงไม่โกรธกันนะครับ แล้วก็ ว่ากันต่อไหม เรื่องนี้ผมเห็นหลายท่านเขียนข้อความเข้ามานะฮะ นี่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  หลายท่านเขียนข้อความเข้ามานะครับ กรณีของสปท สมาชิกสภา ขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ นะฮะคุณอนุสรณ์จิรพงศ์อายุหกสิบปี มีประเด็นซึ่งถูกระบุว่า ไปตบ พนักงานของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตกันพอสมควรเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ปรากฏว่าที่สน.บางซื่อนะครับ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรก็เลยกลายเป็นกาวใจ เหมือนกับเป็นคนกลางเพื่อจะขอให้เรื่องนี้เป็นที่ยุติอย่างไรเนี่ยนะฮะ ก็มากับคณะกันเป็นเรื่องเป็นราวทีเดียว เชิญคุณอนุสรณ์จิรพงศ์นะครับอายุหกสิบปี สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ และนายชาติอลงกรณ์นินยานนะครับพนักงานบาร์เทนเดอร์ของร้านอาหารแห่งนี้ โดย ผู้เสียหายก็คือคุณชาติอลงกรณ์ก็มาพร้อมกับผู้ช่วยผู้จัดการร้านแห่งนุ้ยที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ ตัวคุณชาติอลงกรณ์บอกนะครับว่ามีอาชีพเป็นพนักงานบาร์เทนเดอร์ของร้าน มีหน้าที่ผสมเครื่องดื่มให้แก่ลูกค้า ในวันเกิดเหตุได้ผสมเครื่องดื่มไปให้กับนายอนุสรณ์ ต่อมา มีเพื่อนร่วมงานเดินมาบอกว่านายอนุสรณ์เรียกไปพบก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ได้พูดคุยกัน แต่ด้วยความตื่นเต้น ตนจึงได้เรียกสรรพนามแทนนายอนุสรณ์ว่าป๋า ก่อนหน้านี้จะใช้คำว่าคุณ หลังจากนั้นก็เป็นภาพที่ปรากฏในคลิปอย่างที่เราทราบกันเนี่ยนะฮะ หลังเกิดเหตุตนรู้สึกกลัวน้อยใจและไม่ได้รับความเป็นธรรมว่าตนทำอะไรผิด จึงได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สน.บางซื่อ ในวันเกิดเหตุ อย่างไรก็ตามที่เดินทางมาวันนี้ ยืนยันว่าไม่ได้ติดใจเอาความและเข้าใจแล้วว่านายอนุสรณ์ไม่ได้ตั้งใจ ก็ต้องขอโทษนายอนุสรณ์ด้วยหากวันนั้นตนใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ทราบแล้วใช่ไหมฮะเรื่องนี้ ที่บอกกันเนี่ยนะครับเป็นคลิป ที่ท่านสปทบอกนะครับว่า ไม่ชอบให้ใครเรียกว่าป๋าหรือรู้สึกว่าการเรียกว่าป๋าเนี่ยเป็นเรื่องไม่เหมาะสมเป็นเรื่องที่ดูแล้วไม่ดีอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยนะคงทราบกันอยู่ ก็เลยเขกหัวไปหนึ่งที แต่ภาพเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะของการตบมากกว่าอย่างที่หลายท่านทราบเนี่ยนะครับ ก็ตกลงวันนี้ คู่กรณีไปที่สน.บางซื่อ ก็กลายเป็นว่าตัวคุณชาติอลงกรณ์ซึ่งเป็นพนักงานของร้านเป็นบาร์เทนเดอร์เนี่ย เป็นฝ่ายที่บอกนะครับว่าไม่ติดใจเอาความ และก็เข้าใจแล้วว่านายอนุสรณ์เนี่ยไม่ได้ตั้งใจ ต้องขอโทษนายอนุสรณ์ด้วย หากวันนั้นตนใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ส่วนสปทคุณอนุสรณ์บอกนะครับว่าตนขอโทษสังคม และนายชาติอลงกรณ์ต่อการกระทำของตนที่เกิดขึ้น ยืนยันว่าตนไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากเคยเจอนายชาติอลงกรณ์และคุ้นเคยกัน และเคยบอกว่าไม่ให้เรียกป๋าเพราะเป็นคำที่ไม่สุภาพ การกระทำที่เกิดขึ้นในวันนั้นตนคิดว่าเป็นการหยอกล้อ นี่ฮะท่านสปทบอกนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คิดว่าเป็นการหยอกล้อ ไม่คิดว่านายชาติอลงกรณ์จะรู้สึกน้อยใจและเสียใจจนเกิดเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ตัวสปทอนุสรณ์บอกนะครับว่าถือเหตุถือว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นบทเรียน เพราะด้วยหน้าที่และการงาน ทำให้ต้องระวังเป็นพิเศษ และยังทำให้สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ได้รับความเสื่อมเสีย ตนก็ได้ขอรับผิดชอบและเยียวยาผู้เสียหาย ที่ต้องทำให้หยุดงานและก็เสียรายได้ นะฮะ อันนี้คือสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าตัวบอกนะครับว่าเคยบอกกับนายชาติอลงกรณ์ไปแล้ว ว่า ไม่ชอบให้เรียกป๋า นะครับเพราะ รู้สึกว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพคือไม่ให้เรียกป๋า คำนี้ไม่สุภาพอย่างที่บอกไปนะฮะ ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสานิตบอกนะครับว่าในส่วนคดีความ เพราะคดีนี้ เหตุการณ์นี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย หลักฐานทางการแพทย์ระบุว่ามีรอยฟกช้ำบวมประมาณสองเซนติเมตรสามแผล บริเวณแก้มขวา ใช้เวลารักษาสามวัน พนักงานสอบสวนจึงพิจารณาให้แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท พนักงานสอบสวนลงความเห็นให้มีการปรับสูงสุดในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท และก็ส่งสำนวนทั้งหมดให้พนักงานอัยการพิจารณาต่อไปนะครับ นี่แหละฮะ อ่า ก็บอกนะครับว่าท่านสปทท่านนี้ ไม่อยากให้เรียกป๋า เพราะรู้สึกว่าเป็นการดูถูก ก็ปรากฏว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่วันสองวันที่ผ่านมา มันก็เลยเกิดประเด็นที่โลกออนไลน์ มีกรณีไปนำภาพของสปทอนุสรณ์เนี่ยนะฮะ เป็นภาพหลุดลักษณะคู่กับพริตตี้ และแต่งกายก็ค่อนข้างจะเซ็กซี่ และก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ กันค่อนข้างจะมากทีเดียวเนี่ยนะฮะเรื่องนี้ ก็ปรากฏว่า โลกโซเชียลที่ว่านี้ จริงๆก็ดุนะฮะเนี่ย พอเกิดเรื่องปุ๊บบอกว่าไม่อยากให้เรียกป๋าเพราะรู้สึกว่าเป็นการดูถูก ก็ปรากฏว่าก็เลยไปดึงไปขุดเอาภาพของคุณอนุสรณ์ ไปถ่ายภาพกับสาวๆเห็นว่าหลายคนด้วย โดยคุณอนุสรณ์ก็เป็นคนโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจำนวนมากด้วย ชาวเน็ตก็ออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับสัมพันธ์ของคุณอนุสรณ์กับสาวๆเหล่านี้ แม้กระทั่งตั้งคำถามนะครับว่าไหนว่าไม่ชอบให้เรียกป๋า อะไรอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ จนกระทั่ง ทำไปทำมา คนที่ต้องออกมาพูดเรื่องนี้ กลายเป็น น่าจะเป็นหนึ่งในพริตตี้เนี่ยนะฮะก็คือหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีภาพคู่กับคุณอนุสรณ์หลายภาพ เป็นคนออกมาชี้แจงทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเกี่ยวกับภาพต่างๆที่ขุดขึ้นมา โดยสรุปก็คือว่าตนเองเป็นแค่พริตตี้ รับงาน entertain เท่านั้น ไม่ได้ขายตัวแต่อย่างใด ถ้าขายจริงก็คงรวยไปนานแล้วใครจะมองอย่างไรก็ช่าง และในเวลาต่อมาหญิงสาวคนนี้ก็ได้ปิด เฟซบุ๊ก ไป นะ ความจริงถ้อยคำเนี่ย มันดุเดือดกว่านี้ นะฮะ ขออ่านเอาเท่าที่พอจะอ่านบางส่วนผมจะดัดแปลง